เธอจมหายไปในความมืด แต่เธอกลับมา หญิงสาวผู้ค้นพบความลับดำมืดของหมอ แต่แทนที่จะได้เปิดโปงความจริง เธอกลับกลายเป็นเหยื่อของมันแทน เขาคิดว่าเขากำจัดเธอไปแล้ว แต่คืนนี้ เธอปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอเป็นเพียงภาพหลอน หรือเธอกลับมาทวงบางสิ่งที่ขาดหายไป จ้องตาเธอให้นานพอแล้วคุณจะรู้ว่าเธอไม่เคยจากไปไหนเลย หญิงสาวยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นกระหน่ำ ดวงตาของเธอสั่นระริกขณะมองภาพตรงหน้า ในมือของเธอมีโทรศัพท์ที่ยังเปิดหน้าจอข้อความแชท คำพูดหวานหูที่ไม่ควรเป็นของเขา คิดถึงจังครับคนสวย เมื่อคืนคุณทำให้ผมแทบบ้า ชื่อผู้ส่งคือ หมอธีรัตน์ สามีของเธอ ร่างของเธอสั่นสะท้าน ลมหายใจเริ่มขาดห้วง เธอเงยหน้ามองรอบตัว ห้องตรวจสีขาวสะอาด กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแตะจมูก ทุกอย่างดูปกติ แต่ในใจของเธอ มันพังทลาย เสียงประตูห้องเปิดออก หมอธีรัตน์เดินเข้ามา รอยยิ้มอบอุ่นประดับบนใบหน้า แต่ดวงตาเธอเห็นเพียงความหลอกลวง มาทำอะไรที่นี่เหรอ เขาถามเสียงนุ่ม เธอเงยหน้าขึ้น ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู ริมฝีปากของเธอแห้งผาก อธิบายมา รอยยิ้มของเขาเลือนหาย ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ เพียงชั่ววินาที ก่อนที่มันจะกลายเป็นความเย็นชา เธอไม่ควรรู้เรื่องนี้ เสียงของเขาเปลี่ยนไป เย็นเยียบ ราวกับน้ำแข็งเกาะในอากาศ เธอถอยหลัง มือสั่นระริก แผ่นหลังชนกับผนังแข็งเย็น เขาก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาทาบทับ ห้องทั้งห้องดูแคบลง ลมหายใจเธอติดขัด มือของเขาเอื้อมมาสัมผัสไหล่ แต่ไม่ใช่สัมผัสอ่อนโยนที่เคยรู้จัก มันคือแรงกดที่บีบรัด เธอควรลืมเรื่องนี้ซะ เสียงของเขาต่ำ แฝงไปด้วยคำขู่ เธอสบตาเขา หัวใจเต้นโครมคราม แต่ไม่มีทางหนี และเธอรู้ คืนนี้เธออาจไม่มีโอกาสกลับบ้านร่างของเธอสั่นสะท้าน ขณะที่มือของเขาบีบรัดแน่นขึ้น ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เธอพยายามดิ้น แต่แรงของเขามหาศาล ลมหายใจเริ่มขาดห้วง อากาศในห้องดูหนักอึ้ง เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำดังก้องในหู ที่รักปล่อยฉัน เสียงเธอแหบพร่า แต่มันกลับทำให้เขายิ้ม รอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่อบอุ่น แต่น่ากลัว ฉันขอโทษนะที่รัก เสียงเขาเบา แผ่วเบาราวเสียงกระซิบ แต่เต็มไปด้วยเจตนาร้าย เธอพยายามดิ้นหนี มือจิกลงบนแขนเขา แต่ไม่มีประโยชน์ เงาของเขาทาบทับเธอจนมิด ร่างของเธอถูกผลักติดกำแพง ศีรษะกระแทกกับผนัง โลกทั้งใบหมุนคว้าง ทุกอย่างพร่าเลือน เธอพยายามเปล่งเสียง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ มือของเขาเลื่อนมาปิดปาก แรงบีบทำให้เธอหายใจไม่ออก ร่างของเธอดิ้นรน แต่เรี่ยวแรงค่อยๆหายไป ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัว ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ความจริงโหดร้ายที่เธอไม่อยากยอมรับ เธอรู้มากเกินไป และเขาจะไม่ปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปมือของเขายังคงบีบรัด แรงกดมหาศาลทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดอากาศออกจากปอด เธอดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้าย เล็บของเธอจิกลงบนแขนเขา แต่เขาไม่สะทกสะท้าน ดวงตาของเขาว่างเปล่า เย็นชา เหมือนคนที่ไม่มีหัวใจ โลกของเธอเริ่มมืดลง เสียงในหูอื้ออึง ขาเริ่มหมดแรง สติของเธอเลือนราง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ ร่างของเธอล้มลงกับพื้น ไร้การเคลื่อนไหว ดวงตาเบิกค้าง แต่ไร้แววชีวิต หมอธีรัตน์มองร่างของเธอ ถอนหายใจช้าๆ เขาคุกเข่าลงข้างๆ ใช้นิ้วแตะแก้มของเธอ เย็นเฉียบ เสียดายนะที่รัก น้ำเสียงของเขาไม่มีความเศร้า มีเพียงความจำเป็น เขาหยิบผ้าคลุมร่างเธอ ดวงตากวาดมองไปรอบห้อง เขาต้องทำให้แน่ใจ ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยอยู่ที่นี่ ไม่มีร่องรอย ไม่มีพยาน ไม่มีอะไรเชื่อมโยงมาถึงเขา นอกจากเธอ ที่ตอนนี้ ไม่สามารถพูดอะไรได้อีกต่อไปหมอธีรัตน์ยืนขึ้น มองร่างของเธอที่นอนแน่นิ่ง ห้องตรวจยังคงเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจของเขา เขาก้มลงหยิบโทรศัพท์ของเธอ หน้าจอยังคงเปิดค้างไว้ แชทข้อความที่เปิดโปงความลับของเขา เขาลบมันออกทีละข้อความ นิ้วกดอย่างมั่นคง ไม่มีร่องรอย ไม่มีหลักฐาน จากนั้นเขาหยิบถุงมือยาง สวมมันช้าๆ ดวงตาของเขาเย็นชา ร่างของเธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เขาก้มลงช้อนตัวเธอขึ้น เธอเบากว่าที่คิด หัวของเธอเอนไปกับอกเขา กลิ่นหอมจางๆจากเส้นผมของเธอยังติดอยู่ เขาหลับตาเพียงชั่ววินาที ก่อนจะเปิดออกอย่างแน่วแน่ ตอนนี้ไม่มีที่ว่างให้ความรู้สึกผิด เขาก้าวไปที่ประตูหลังของคลินิก ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เขารู้วิธีปิดมัน ไม่มีใครเห็นเธอเข้ามาที่นี่ ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ และไม่มีใครจะพบเธออีกเลยหมอธีรัตน์ลากร่างของเธอไปตามทางเดินด้านหลังคลินิก แสงไฟสีขาวส่องสะท้อนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นเป็นจังหวะมั่นคง ไม่มีความลังเล ไม่มีความกลัว เขาเดินตรงไปยังประตูทางออกฉุกเฉิน มันนำไปสู่ที่จอดรถด้านหลัง เงามืดของอาคารสูงบดบังจากสายตาคนภายนอก เขาเปิดประตู ลมเย็นพัดผ่านผิวของเขา ท้องฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆดำ เหมือนเป็นลางร้าย เขาเหลือบมองรอบตัว ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า เขาเปิดท้ายรถ ภายในมีผ้าคลุมสีดำเตรียมไว้อยู่แล้ว เขาวางร่างของเธอลงช้าๆ จัดท่าทางให้เรียบร้อย ไม่ใช่ด้วยความอ่อนโยน แต่เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีร่องรอยผิดปกติ เขาปิดฝากระโปรง เสียงดัง ปัง ก้องสะท้อนในความเงียบ ดวงตาของเขายังคงเย็นชา เขาก้าวขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัย สตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเบาๆ เขาหายใจลึก คืนนี้ต้องจบลงให้เรียบร้อย เขาขับออกไปจากคลินิก ไฟถนนทอดเงาวูบไหวบนกระจกหน้ารถ ปลายทางของเขาอยู่ไม่ไกล สถานที่เงียบสงัด ปราศจากผู้คน ที่ซึ่งเธอจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีก รถแล่นไปตามถนนที่มืดสนิท สองข้างทางมีเพียงป่ารกและเงาต้นไม้สูง กิ่งไม้ไหวเอ็นตามแรงลม เสียดสีเกิดเป็นเสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบของบางสิ่งที่มองไม่เห็น หมอธีรัตน์กำพวงมาลัยแน่น หัวใจเต้นเป็นจังหวะมั่นคง แต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยความคิด เขาต้องแน่ใจว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีร่องรอย ไม่มีพยาน และไม่มีอะไรเชื่อมโยงกลับมาหาเขา ไฟหน้ารถจับภาพถนนที่ทอดยาว ข้างหน้าคือทางเข้าอ่างเก็บน้ำร้าง ที่นี่ไม่มีใครมา ไม่มีใครสนใจ มันคือสถานที่สมบูรณ์แบบ เขาหักพวงมาลัย รถเลี้ยวเข้าไปในทางลูกรังที่เต็มไปด้วยกรวด เสียงล้อบดกับพื้นดังกรอบแกรบ เบื้องหน้าคือผืนน้ำสีดำสนิท นิ่งไร้คลื่น เหมือนซ่อนความลับบางอย่างไว้ใต้ผิวน้ำ เขาดับเครื่องยนต์ ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ เพียงเสียงลมพัดผ่าน เขาลงจากรถ เดินไปเปิดท้ายรถช้าๆ เงาของเขาทอดยาวภายใต้แสงจันทร์สลัว ร่างของเธอยังคงอยู่ในสภาพเดิม ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากเม้มแน่น เหมือนหยุดหายใจในวินาทีสุดท้ายแห่งความหวาดกลัว เขาหยิบถุงมือออกจากกระเป๋าเสื้อ สวมมันอย่างใจเย็น ทุกการเคลื่อนไหวถูกคำนวณมาแล้ว ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด เขาช้อนร่างเธอขึ้นจากท้ายรถ รู้สึกถึงความเย็นของผิว หนัก แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาต้องทำให้บางอย่างหายไป เขาก้าวไปที่ขอบน้ำ สายตาจ้องมองความมืดเบื้องล่าง มันเงียบสงบ เยือกเย็น ราวกับรอคอยบางสิ่งมาเป็นส่วนหนึ่งของมัน คืนนี้ มันจะได้บางสิ่งสมใจเขายืนอยู่ที่ขอบน้ำ สายลมเย็นพัดผ่านผิว กลิ่นดินเปียกชื้นลอยอ้อยอิ่ง ร่างของเธอแน่นิ่งในอ้อมแขน ดวงตาคู่นั้นยังคงเปิดกว้าง แต่ไร้ชีวิต เงาสะท้อนของเขาในน้ำมืดดำ เหมือนปีศาจที่ไร้ตัวตน เขาก้มลง ค่อยๆวางร่างของเธอลงที่พื้นหญ้าริมน้ำ หยิบหินก้อนใหญ่ที่เตรียมไว้ มือของเขามั่นคง ไม่สั่นแม้แต่น้อย เขามัดเชือกรอบข้อเท้าของเธอ เงื่อนแน่น แข็งแรงพอที่จะไม่มีอะไรลอยขึ้นมา ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความรอบคอบ เสียงใบไม้ไหวตามสายลมดังแผ่ว เหมือนเสียงกระซิบเตือน แต่เขาไม่สนใจ เมื่อตรวจดูความแน่นหนาเรียบร้อย เขาก้มลงจับร่างของเธออีกครั้ง หายใจเข้า และออก ก่อนจะออกแรงดันเธอลงไปในน้ำ เสียงร่างกายกระทบผิวน้ำดังก้องในความเงียบ น้ำกระเซ็นขึ้นเปียกแขนเสื้อของเขา เธอจมหายลงไปอย่างรวดเร็ว ร่างขาวซีดถูกกลืนลงสู่ความมืด หมอธีรัตน์มองตาม เฝ้ารอให้ทุกอย่างจบลง แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่เธอจะหายไป ดวงตาของเธอ ราวกับยังจ้องมองเขา ลึก แน่นิ่ง และเต็มไปด้วยคำถาม หัวใจเขาเต้นสะดุด เหมือนบางสิ่งแล่นวาบขึ้นสู่สำนึก แต่สายไปแล้ว เธอจมหายไปในความมืดของอ่างเก็บน้ำ ไม่มีเสียง ไม่มีการดิ้นรนอีกต่อไป มีเพียงผิวน้ำที่ค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายืนอยู่ตรงนั้นอีกครู่หนึ่ง ก่อนจะหันหลังกลับ เดินไปที่รถ เปิดประตูขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัย มือจับพวงมาลัยแน่น หัวใจยังคงเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันเป็นความรู้สึก ที่เขาอธิบายไม่ได้ เขาสูดลมหายใจลึก สตาร์ทรถ แล้วขับออกจากที่นั่น ปล่อยให้อ่างเก็บน้ำกลืนกินความลับของเขาไป แต่บางอย่างในใจเขากลับไม่สงบ เหมือนมีเงาของเธอ ยังคงจ้องมองเขาอยู่จากที่ไหนสักแห่งถนนข้างหน้าเงียบสงัด ไฟหน้ารถกรีดผ่านความมืด สองข้างทางมีเพียงเงาต้นไม้สูงโยกไหว หมอธีรัตน์ขับไปอย่างมั่นคง แต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้ง ราวกับมีบางสิ่งกดทับอยู่ในอก เขามองกระจกหลังโดยไม่รู้ตัว ภาพถนนมืดด้านหลังว่างเปล่า แต่เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ที่นั่น ลมหายใจของเขาหนักขึ้นเล็กน้อย ไม่มีอะไร เขาพึมพำกับตัวเอง พยายามสลัดความคิดไร้สาระออกไป แต่แล้ว แสงจากไฟหน้ารถส่องสะท้อนกระจกมองหลังอีกครั้ง และครั้งนี้ เขาเห็นบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น ริมฝีปากของเขาแห้งผาก ดวงตาเบิกกว้าง เพราะที่เบาะหลัง เธอ นั่งอยู่ตรงนั้น หญิงสาวในชุดเดิมที่เขาเพิ่งทิ้งลงน้ำ ผมเปียกโชก ใบหน้าซีดขาว ริมฝีปากน้ำเงินคล้ำ แต่ที่น่าสะพรึงที่สุดคือดวงตาของเธอ มันจ้องตรงมาที่เขาผ่านกระจกหลัง นิ่ง ไร้แววชีวิต เหมือนกับตอนที่เธอจมหายไปในความมืด หัวใจเขาเต้นรัว มือเกร็งแน่นที่พวงมาลัย เหงื่อเย็นซึมออกจากไรผม เขากระพริบตาแรงๆ ไม่ นี่มันไม่จริง ไม่มีทางเป็นไปได้ เขาหันกลับไปมองเบาะหลัง มันว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาหายใจแรง ข่มความตื่นตระหนก แค่คิดไปเอง เขากระซิบเบาๆ พยายามเรียกสติกลับมา แต่เมื่อสายตากลับไปที่ถนนข้างหน้า หัวใจของเขากลับหยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะตรงนั้น กลางถนนโล่ง เธอยืนอยู่ ดวงตาว่างเปล่า เปียกโชก และกำลังจ้องมาที่เขาอีกครั้งหมอธีรัตน์เหยียบเบรกสุดแรง ล้อบดกับถนนเสียงดังสนั่น รถส่ายไปมา ก่อนจะหยุดนิ่งเพียงเสี้ยววินาที หัวใจเขาเต้นกระหน่ำ หอบหายใจถี่ มือสั่นเทาบนพวงมาลัย ดวงตาเบิกกว้าง เธอยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆห่างออกไปไม่กี่เมตร ร่างเปียกโชก ผมยาวแนบติดกับใบหน้าซีเซียว เธอไม่ขยับ ไม่ก้าวเข้ามา แต่จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขา เหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง หมอธีรัตน์กระพริบตาทีๆนี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาเห็นเธอจมหายไปกับตาตัวเอง เขาสะบัดศีรษะ กำลังจะหันพวงมาลัยถอยหนี แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงที่ไม่ควรได้ยินอีกแล้ว คุณทำแบบนี้กับฉันทำไม เสียงนั้นเบาแผ่ว แต่กรีดลึกเข้ามาในห้วงสติ หมอธีรัตน์ตัวแข็งทื่อ มือที่จับพวงมาลัยเริ่มชา เขาหันกลับไปมองอีกครั้ง แต่เธอหายไปแล้ว ถนนเบื้องหน้ากลับมาโล่งอีกครั้ง มีเพียงความมืดเงียบงัน เขากัดฟันแน่น พยายามข่มความหวาดกลัว เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ มันต้องเป็นภาพหลอน ความรู้สึกผิด ไม่ เขาไม่ได้รู้สึกผิด เขาทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ เขาสูดลมหายใจลึก เหยียบคันเร่ง รถเคลื่อนตัวออกไป ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่วินาทีก่อนที่เขาจะเร่งความเร็วเต็มที่ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู คุณจะไม่มีวันหนีพ้น ร่างของหมอธีรัตน์สะดุ้งเฮือก ทุกอย่างรอบตัวพลันเย็นเยียบ ดวงตาของเขาสะท้อนเงาบางอย่างในกระจกมองหลัง ใบหน้าเปียกโชก ซีดขาว ริมฝีปากคลี่ยิ้มบาง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ เสียงรถแล่นตกจากถนน กลิ่นดินกลิ่นโคลนและเสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นรอบตัว ความมืดค่อยๆกลืนกินทุกสิ่ง รวมถึงเขาด้วย คืนที่อ่างเก็บน้ำสงบอีกครั้ง แต่ในเงามืดของผืนน้ำ บางสิ่งยังคงเฝ้ารออยู่ที่ก้นลึกของมัน